จากความสำเร็จแห่งการสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดาร ภายในโรงเรียนสังวาลวิทย์ แปด ปัจจุบัน โรงเรียนแห่งนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองเจ็ด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง ซึ่งได้รับการส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในพื้นที่ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โดยเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาด้านอาหาร สุขภาพ และการศึกษา โดยเฉพาะการดำเนินโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอาหาร ที่มุ่งเน้นให้ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ร่วมกันทำการเกษตรในโรงเรียนแล้วนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งช่วยให้เด็กได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษ มีคุณค่าทางโภชนาการ รวมถึงได้รับความรู้ทางด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ต่อไป ทั้งการเกษตรและการปศุสัตว์ ซึ่งในการดำเนินงานนั้น ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เข้าไปให้คำแนะนำ ในด้านวิชาการ รวมทั้งสนับสนุนด้านกิจกรรมการเกษตรของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางด้านการเผยแพร่ความรู้แก่หมู่บ้านอีกแหล่งหนึ่ง ในด้านการศึกษาได้ขยายโอกาสส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ขั้นพื้นฐานในระดับมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถไปศึกษาต่อในระดับสูงอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถประกอบอาชีพตามความถนัด โดยใช้วิธีการและเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดจากห้องเรียนที่มีชีวิต ได้แก่ การปลูกฝังการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผ่านการดูแลรักษาป่าไม้ การปลูกป่า การปลูกหญ้าแฝก เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ การส่งเสริมการรวมกลุ่ม เพื่อการพัฒนาอาชีพตามแบบสหกรณ์ ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเล็งเห็นถึงการปลูกฝังหลักการสหกรณ์แก่เด็กและเยาวชน โรงเรียนจึงได้ร่วมมือกับนักเรียนตลอดจนประชาชนในท้องถิ่น จัดทำบัญชีครัวเรือนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเกิดเป็นการรวมกลุ่มกันในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนการส่งเสริมสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชุมชน ยกระดับรายได้ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ได้ฝึกอบรม ส่งเสริมการดำเนินงานสนับสนุนวัสดุ อุปกรณ์ รวมทั้งช่วยเหลือในการส่งเสริมเรื่องการตลาดอาชีพต่างๆ ได้แก่ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การทำอุตสาหกรรมในครัวเรือน และหัตถกรรม รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในท้องถิ่นด้วย ทั้งนี้ โรงเรียนสังวาลวิทย์แปด เป็นหนึ่งในสถานศึกษาที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับไว้ในโครงการตามพระดำริ ซึ่งได้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้เยาวชนได้มีความรู้และพัฒนาความสามารถอย่างยั่งยืน สมดังพระราชปณิธาน ด้านการศึกษาที่มั่นคงแก่ประเทศชาติสืบไป สราวุธจอกลม ทีมข่าวในพระราชสำนัก เรียบเรียง